สวัสดีคณะกรรมการและผู้รับชมทุกท่าน ดิฉันนางสาวชนันท์นภัส เพ็ชรรักษ์
และดิฉันนางสาวธัญญาเรศ พงษ์ธนู พวกเราทั้งสองเป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียน Sawaengha Wittayakhom วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอ เกี่ยวกับการพัฒนาความสามารถด้านการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียน Sawaengha Wittayakhom โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบไทยโมเดล ภายใต้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Steps
ความสำคัญของผลงาน ปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย พบว่านักเรียนร้อยละ แปดสิบ มีปัญหาด้านการเขียนคำและการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ขาดความรู้ในเรื่องของคำ ทักษะในการสรรคำมาแต่งคำประพันธ์ จึงนำไปสู่การแก้ไขปัญหา โดยการสร้างรูปแบบการพัฒนาความสามารถด้านการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบไทยโมเดล ภายใต้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step จุดประสงค์ เรามุ่งหวังให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ในระดับที่ดีขึ้น มีความรู้ความเข้าใจด้านการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ได้อย่างถูกต้อง ตรงตามฉันทลักษณ์ การสื่ออารมณ์ ความรู้สึก ผ่านบทประพันธ์ การใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เป้าหมายของเราคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป มีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องของการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ในระดับที่ดีขึ้น และสามารถเข้าร่วมประกวดการแข่งขันการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ในระดับต่างๆได้ กระบวนการดำเนินงาน พวกเราได้นำแนวคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step มาผนวกเข้ากับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ไทยโมเดล เพื่อสร้างเป็นนวัตกรรมทางการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางทักษะการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ดังนี้ สเต็ปที่ หนึ่ง การรวบรวมและเลือกข้อมูล มีการตั้งคำถามทดสอบความรู้ของนักเรียน โดยการถามตอบเกี่ยวกับการแต่งคำประพันธ์ เช่น คำประพันธ์ในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ประเภท นักเรียนรู้จักคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีหรือไม่ ลักษณะคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี มีลักษณะการบังคับฉันทลักษณ์แบบใด จากนั้นนำผลการตอบคำถามมาใช้ในการวางแผนการสอน เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ให้กับนักเรียนที่ขาดไป
สเต็ปที่ สอง การจัดข้อมูลให้เป็นระบบ คือการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมโดยการค้นคว้านอกห้องเรียน นักเรียนได้รับมอบหมายให้ไปแสวงหาความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับการแต่งคำประพันธ์ เช่น ลักษณะการบังคับฉันทลักษณ์และตัวอย่างคำประพันธ์ พร้อมเตรียมนำเสนอผลงานต่อครูและเพื่อนๆในห้องเรียน
สเต็ปที่ สาม การปฏิบัติและสรุปความรู้ มีการสร้างองค์ความรู้โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนในชั้นเรียน ผ่านการทำใบงาน ให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่ม นักเรียนลงมือแต่งคำประพันธ์ร่วมกับเพื่อนในกลุ่มของตนเอง ตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้ตามแผนที่วางไว้ ครูคอยส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในชั้นเรียนหรือกิจกรรมนอกห้องเรียน
สเต็ปที่ สี่ การสื่อสารและนำเสนอ คือการเผยแพร่ความรู้เพื่อประชาสัมพันธ์ โดยให้นักเรียนได้อภิปราย ชี้แนะผลงานร่วมกับครู
สเต็ปที่ ห้า การประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่า นำผลงานของนักเรียนเผยแพร่สู่ชุมชน โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานของตนเองที่จัดทำไว้ในสเต็ปที่ สาม และสเต็ปที่ สี่ ผลงานของการแต่งคำประพันธ์นำไปเผยแพร่ให้นักเรียนในสถานศึกษาเดียวกัน หรือสถานศึกษาใกล้เคียง
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียน Sawaengha Wittayakhom มีรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step ในเนื้อหาสาระวิชาภาษาไทย จำนวนหนึ่งรูปแบบ คือ นวัตกรรมการพัฒนาความสามารถด้านการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียน Sawaengha Wittayakhom โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบไทยโมเดล ภายใต้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step สอง นักเรียนโรงเรียน Sawaengha Wittayakhom มีผลงานการแข่งขันภายนอก คือการประกวดแต่งคำประพันธ์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับจังหวัด และการประกวดแต่งคำประพันธ์เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ระดับประเทศ สาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งสอง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด โดยการใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบไทยโมเดล ภายใต้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step
ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้แก่ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาให้ความสำคัญ ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเกี่ยวกับการแต่งคำประพันธ์ สอง บุคลากรทางการศึกษาให้ความสำคัญ ให้กำลังใจ เอาใจใส่กับการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนานวัตกรรมการสอน สาม นักเรียนให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการทำงานผ่านกิจกรรมกลุ่ม และแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกัน สี่ มีการใช้กระบวนการแบบไทยโมเดล เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน
บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และสามารถพัฒนาทักษะการแต่งคำประพันธ์ไทยได้อย่างเป็นระบบ มีทักษะการคิดวิเคราะห์และสะท้อนความคิดที่ดีขึ้น สามารถวิเคราะห์ข้อดีและข้อบกพร่องของผลงานตนเองและเพื่อน เรียนรู้จากข้อผิดพลาดและปรับปรุงการแต่งคำประพันธ์ให้ดีขึ้น
การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ หนึ่ง จัดโครงการอบรมและประกวดแต่งคำประพันธ์ ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา เพื่อเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน โดยเชิญชวนให้นักเรียนที่อยู่ในสถานศึกษาใกล้เคียง ได้มาร่วมรับฟังบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการแต่งคำประพันธ์และทำกิจกรรมร่วมกัน สอง เข้าร่วมการจัดนิทรรศการและนำเสนอนวัตกรรมนักเรียน ตามโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ สาม เผยแพร่รูปแบบโมเดล เรื่องการพัฒนาความสามารถด้านการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียน Sawaengha Wittayakhom โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบไทยโมเดล ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน
รางวัลและความสำเร็จ ผลงานของนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์ภาษาไทยแห่งชาติ จากสำนักงานสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา อีกทั้งครูผู้สอนยังได้แลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีภายในระดับสถานศึกษา
การขยายผลและต่อยอด แนวทางนี้สามารถนำไปฝึกแต่งคำประพันธ์จากหัวข้อต่างๆ เช่น ธรรมชาติ ความรัก หรือชีวิตประจำวัน หรือส่งผลงานนักเรียนเข้าประกวดในงานวรรณกรรมระดับท้องถิ่น หรือระดับประเทศ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการแต่งคำประพันธ์ และนำความรู้มาต่อยอดขยายผลในสถานศึกษา
สุดท้ายนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การพัฒนาความสามารถด้านการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียน Sawaengha Wittayakhom โดยใช้กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบไทยโมเดล ภายใต้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Steps จะเป็นต้นแบบในการนำไปประยุกต์ใช้ในโรงเรียนอื่น ๆ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ของนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยได้ ขอบคุณค่ะ